สำนักงานชลประทานที่ แปด จัดพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายเกรียงไกร ภาคพิเศษ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ แปด เป็นประธานในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีคณะผู้บริหารและข้าราชการเข้าร่วมพิธี ทั้งนี้พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน จัดขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ แสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยนายเกรียงไกร ภาคพิเศษ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ แปด ได้กล่าวคำกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคล และกล่าวนำคำถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อให้ข้าราชการปฏิบัติหน้าที่ตามรอยพระยุคลบาท ในฐานะข้าของแผ่นดิน เพื่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนและประเทศชาติ จากนั้นคณะผู้บริหารและข้าราชการ ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีจอมราชา พร้อมลงนามถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ณ สำนักงานชลประทานที่ แปด ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา